ว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันครับ กล่องที่เราจะเปิดเอากล่องนี้ดีกว่าเป็นเจ้าหญิง ขี่ รถ ม้าโพนี่เอ้าไม่มีเจ้าหญิงนี่หว่า โอ้โหโอ้ คนถอยนี่ โอเคครับตัวต่อไปกระรอกกระรอกบินได้มีปีก ส่วนตัวต่อไป buffalo ควาย ครอวัว นี่ ไทโนซอรัส แล้วก็ tiger เสือ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย